สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน มันเขาจะพามาชมปากเสียงกลางรุ่นเก่าครับ เป็นปากรุ่น สองบวกหนึ่งครับ แต่ว่าเป็นปาก ใหญ่ครับรุ่นตู้โค้งเหล็ก แฟนคลับ เอฟ ซี อาจจะเคยเห็นนะครับเป็นตู้รุ่นโค้งเหล็ก ดังดีนะครับรุ่นนี้ดังไกล รุ่นก้อนที่เสียไล่เลขขึ้นมานะครับเป็นรุ่นนี้ หมอลำหลายๆคณะใส่กันนะครับ เสียงอีสาน ระเบียบรัตนศิลป์ เฉลิมพลนะครับจินตลาหลังสุดจินตลานะครับใส่ หลังจากนั้นเขาก็มาเปลี่ยนแปลงใส่เป็นรุ่นไล่เล่ สามปากนะครับ ปากบน กับ ปากกลางปากล่างเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ นี่คือองศาของปาก ดังไกลครับรุ่นนี้ แต่มันเสีย คือมันมีจุดบอดนะครับระหว่าง เขาตั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะมีจุดบอด ข้างมิกนะครับมันจะบอดคือตู้ตู้เบสนะครับ มันคือไล่เล่เฮาสมมือนี้ไล่เล่สมมือนี้สิบ่มีจุดบอด รุ่นนี้สิมีจุดบอด ก็เลยเฮียเลยมาแก้ปัญหา ให้มันบ่มีจุดบอดนะครับก็เลยได้ไล่เล่สามปากนะครับ นี่ครับปากกว้างปากใหญ่นะครับทรงไก่หนังกลางวันครับรุ่นนี้ เป็นครับก็สิเคยเห็นนะครับ หมอลำยุคก่อนจะมีไล่เล่ครับจะเป็นรุ่นนี้ จะเป็นโค้งเหล็ก องศา องศาของปากเสียงแหลมนะครับมันจะออกทั้งสองฝั่ง ก็ทอกันนะครับมันเลยมีจุดบอดนะครับอันนี้กันครับ ปากเสียงกลางกันครับมันจะออกองศาทอกัน เลยมันออกทอกันกลางมันก็เลยมีจุดบอดนะครับ ไอ้ข้างมิก เนี่ยมาแก้ปัญหากับแก้ปัญหาเฮ็ดไล่เลยสามปากนะครับมันก็เลยปัญหาก็เลยจบเลยครับ ชมด้านหลังครับด้านหลังนี่มันบ่มีตู้เพราะท่านนี้มีตู้ครับรุ่น คือสร้างล้อปากไว้ครับ เลยได้มาเปลี่ยนแปลงเป็น เฮ็ดไล่เหล็กเลยบ่ได้ใส่ข้างหลังนะครับนี่ครับ นี่คือตูด ตูดเป็นโลมิเนียมครับสั่งล้อออกมา จะเป็นตูดปากคล้ายๆกันกับตัวปากซูมือนี่นะครับปากแหลม เก็บเอาพิพิธภัณฑ์กันครับรุ่นนี้เพราะว่าว่าได้ เฮ็ดแล้วรอไว้ซื้อครับ ปากใหญ่ครับรุ่นนี้สิบสองนิ้วมันจะมีตัวน้อยอยู่ข้างหลังนี่ครับ จะมีตัวน้อยต่อออกมา สำหรับบ่องใส่ดอกนะครับตัวนี้ ช่วงนี้ แล้วมันก็สิเปื่อยครับ ช่วงโค้งนี่ก็สิเปื่อย ตูดแหลมก็สิมีตัวค้ำ ระวังปากไปหา หาตูดเสียงแหลมนี่ครับค้ำว่าเห็นมันหักนะครับน้ำหนักมันกระแทกเวลารถเคลื่อน อันนี้ก็ตูอันมันมาทันได้สำเร็จนะครับต้องมีตัวค้ำอีก นี่เป็นเปลือยเป็นโครงเหล็ก มือต้องบังจับแล้วครับ มือต้องบังยกตอนมีแต่โครงเหล็ก คือเป็นปากนะครับ เป็นปากไฟเบอร์นะครับรอขึ้นมา ด้านหน้า คุณภาพก็เยี่ยม เซาเสียงนี่ก็สุดยอดครับเป็นพวก แต่เสียงไม้เสียงอย่างที่โอ้ดังกลางวันไกลครับ แต่มันเสียแต่วันมีจุดบอดนะครับ ปากรุ่นนี้ตู้รุ่นรุ่นเสียงกลางรุ่นเก่านะครับ มาใกล้ๆครับ ลองมานี่เนียนครับเนียนกิ๊กเลยครับ สุดยอดรายละเอียด ความละเอียดของการล่อปากนะครับ พอดีนี่เขารอมาได้สิบกว่าปีแล้วครับรอทิ้งไว้ แล้วเขาสิ พาเขาไปชม รู้สึกว่าจะหลงเหลือนะครับตู้ที่มีอะไรมีตู้ข้างหลังพร้อมนะครับ ที่ประกอบเดี๋ยวพาไป นะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ โครงเหล็กอันนี้จะเป็นตู้ข้างหลังครับโอ้อยู่ใน อยู่ในบทครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้คือการเขา เขากับตู้ที่เขาเสียวดอกใส่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ อาจจะมืดนะครับอยู่ในโรงงานมันมืดครับ เอาเบิ่ง นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ตู้ที่ว่าเราใส่ จะเอาไปใส่กันกับปากนี่ครับตู้นี้ครับจะเอาไปซุบกันกับปากเข้ากัน คือห้องสำหรับเฮ็ดเป็นห้องให้ เสียงกลางอยู่นะครับคือตัวนี้ เป็นรุ่นเก่านะครับ แล้วก็สิมีโครงเหล็กครอบ ตัวนี้อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นตู้รุ่นโครงเหล็กครับเสียงกลางตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถือว่าสุดยอดคือกัน แต่มันก็มีปัญหาคือว่ามันมีจุดบอดนะครับ เดี๋ยวไปชมปากต่อครับ เรามาชมปากกันต่อนะครับ นี่คือปากองศาของปาก นี่ก็สุดยอดของเขาแล้วครับ ก่อนจะมีไล่เลยเนี่ย ตู้รุ่น ด้านหลังเขาก็จะเอาไปเข้ากันกับตู้ที่เอาให้เบิ่งหันนะครับ ฝากติดตามนะครับเด้อ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ พอกันคลิปหน้าครับผม